เมื่อไหร่กูจะเจอคน
ถ้ามันยิงกูแดงเถือกกว่า
เมื่อไหร่
ชิวเลยถ้ากูเทสหนึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะเจอคนตึงๆไว้สัตว์
กูนะ
เจอแต่ไก่เหี้ย
กูตึงสุดละ
ยาอ่อน
ภูมิใจเลยเย้เจอยาอ่อนโอ้โห โคตรสุดอะสุดจัดในชีวิตอะ ยาอ่อนเนี่ยโอ้โหแม่งสุดอะ
เหี้ยเลย
นี่ตื่นเต้นกับคำว่ายาอ่อนครับ
โอ้เจอแต่ไก่เหี้ย
ยา เวอร์เขาบอกกูเวอร์เว้ย
โอ้
นี่กูเล่นออกว่ะกดไทย
มึงก็ไปเทสดิ
มันมันยังไม่เปิดตีนะถ้ามันเปิดตีมันเทสละ
เล่นอะไรวะ ขอเกมนี้เจอตึงๆเฮ้อ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
เขาพิมพ์ไปตั้งนานละ
โอ้ ควายเอ้ย เกมนี้กูขอตึงเหอะไอ้เหี้ย
มาดูช็อตตัวเองก่อนดิ
กูท้อว่ะ เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
มาดิสัตว์มาดิ
มีเติบปืนเดียวพอมะ เนี่ยกูจับจังหวะแม่งสองตัวถูกไปเฮีย ดิ กูไม่โดนมันยิงสักเม็ดอ่ะ พอกูจับทางออกแม่ง
โอ้
เออชิวๆเลย
โอ้โห
เฮีย
ยอดไปเลย รอดแต่ตัวกูไอ้เหี้ย
เขาถามว่าใครเนี่ย อยู่เลยนะเลยถ้ามันเข้าสองตัวก็ไหว วาร์ป บอกหาย
เอื้อ
บอกหายเนี่ย เนี่ยจะจะจำกับกูเหรอ
โอ้ยิงไม่โดนได้ไงวะ
โดดจ้ำกับกูเนี่ยอย่าเอา
เสียงมันยิงเข้าหัว แต่แต่ damage เหลือง
อยากให้มันมาชุบว่ะ ดูดิ อ่ะกูเกมนี้กูแพ้ให้แล้วกัน อยากเล่นต่อยมันไม่ค่อยมัน ง่ายไป
โอ้
เอ้า ไปเดิมพันอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสอง
สองสอง กูไม่เดิมพันหนึ่งหนึ่งหรอกไอ้สัส
โอ้
เดี๋ยวเขาเชิญกูอ่ะ
เลือดอย่างกลางเลยกูอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เออ ยังไม่เห็นตัวเลยเฮีย แพ้
พี่ครับพี่พี่พี่ดีลอยมีมือขวายังอ่ะผมอยากเป็นมือขวา เป็นสตรีมเมอร์ที่หยิ่งอ่ะ เชิญกูไปเล่นเฉยเลยเอ้าเลอะเทอะละ เพิ่งเล่นไฮไลท์มาเฮ้ย
พันยาไหมพันยาไหมโอเค
ไอตีมก็พิ้วอ่ะ กะจิกาดาดา
ยิงแต่ตัวเฮียกูอะ
ดูกูดิดูใน stream กูดิเฮียโคตรเฮียเลย แบบ มึงแค่ฟังเสียงก็พอเสียงดังเติบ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 เข้าตัวทุกเม็ดอะ สองสองนะ ไอเนี่ยเดิมพันเดิมพันสองสองนะเออก็สองสองนะปกติก็เล่นสองสอง
ชนะเฉย